จากข้อมูลของเรา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จะเสด็จเยือนเยอรมนี วัตถุประสงค์ของการเยี่ยมชมได้รับการประกาศอย่างกว้างขวาง โดยสำนักพระราชวังต่อสาธารณชนบนเว็บไซต์ของรอยัล นอกจากวัตถุประสงค์ในการเสด็จเยือนเพื่อกระชับความสัมพันธ์และมิตรภาพระหว่างไทยและเยอรมนีแล้ว ยังมีพระประสงค์หลักเพื่อทรงตรวจพระพลานามัยในปัจจุบันของพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา แหล่งข่าวที่ได้รับระบุว่า พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงเข้ารับการรักษาและพักฟื้นในสถานพยาบาลชั้นสูงในประเทศเยอรมนี ขณะนี้พระพลานามัยของเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาทรงหายเป็นปกติแล้ว และพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงพร้อมที่จะเสด็จกลับประเทศไทยเพื่อทรงร่วมในพระราชกรณียกิจ ในการเสด็จเยือนประเทศเยอรมนีครั้งนี้ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาจะเสด็จมาตรวจพระอาการของพระพัชรกิติยาภาในปัจจุบัน และบางทีเมื่อเสด็จกลับประเทศไทยพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาก็จะเสด็จกลับด้วย และบางทีพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติจะกลับมาอยู่ด้วยกัน เพราะตอนนี้พระองค์เจ้าทีปังกรทรงลาพักร้อนอยู่
ด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรมหาวชิราลงกรณวรราชภักดีสิริกิจการินีพีรยพัฒน์รัฐศรีมาคุณากรปิยชาติสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีระหว่างวันที่ 24 ถึงวันที่ 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงร่วมพิธีเปิดการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลณเมืองลินเดาครั้งที่ 72 รวมทั้งทอดพระเนตรสถานที่สำคัญต่างๆอาทิพิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ท้องถิ่นฮุมพิสคาเทียพิพิธภัณฑ์โรงเรียนเฟรดิกฮาเฟิร์นมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์ประยุกต์ฮอกชูเลอร์ราเวนสบวกไวกาเทนโบสถ์และห้องสมุดโคลสเตอร์วิปริงเงิน วิหารอุมเมอร์มึนสเตอร์พิพิธภัณฑ์และหอจดหมายเหตุอุมชเวอร์เฮาส์และสถาบันมังครั้งด้านระบบปัญญาประดิษฐ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 924 เสด็จพระราชดำเนินออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันเสาร์ที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 เวลา 0:50 น.คืนวันศุกร์ที่ 23 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 และจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 925 เสด็จพระราชดำเนินกลับถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันพฤหัสบดีที่ 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 เวลา 6:05 น.จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 23 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 6 ด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้า